ในปี 2026 วงการยานยนต์อินเดียและตลาดโลกได้ต้อนรับการมาของรถที่ถูกจับตามองอย่างมากจากค่ายทาทามอเตอร์ซึ่งก็คือ Tata Punch รุ่นใหม่ล่าสุดรถ SUV ขนาดเล็กที่สร้างชื่อเสียงมาตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรก และในโฉมปี 2026 นี้ Tata Punch ได้ถูกยกระดับใหม่ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่และครอบครัวเมืองสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว จุดเด่นแรกที่หลายคนพูดถึงก็คือการออกแบบภายนอก Tata Punch 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น SUV ขนาดกระทัดรัดแต่เพิ่มเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้น ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light ที่เชื่อมต่อกับกระจังหน้าให้ดูหรูหราและล้ำสมัย กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้แข็งแรงและมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ส่วนด้านข้างของตัวรถใช้เส้นสายที่เฉียบคมผสมผสานล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถึง 17 นิ้วที่ช่วยให้ดูบึกบึนและมั่นคง สัดส่วนโดยรวมยังคงขนาดที่เหมาะสมกับการขับในเมือง แต่ก็ดูดุดันพอจะออกทริปนอกเมืองได้ ภายในห้องโดยสาร Tata Punch 2026 ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่เพื่อสร้างความพรีเมียมและทันสมัย วัสดุคุณภาพสูงถูกนำมาใช้มากขึ้น เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น และเพิ่มพื้นที่นั่งทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้กว้างขึ้นระบบแผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิตอล Full TFT ที่แสดงผลได้คมชัดพร้อมหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 10.25 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนอกจากนี้ยังมีระบบเสียงคุณภาพสูงที่พัฒนาโดย Harman Kardon เพิ่มประสบการณ์การฟังเพลงที่สมจริง ในด้านเทคโนโลยี Tata Punch 2026 ก้าวไปอีกขั้นด้วยระบบเชื่อมต่อรถอัจฉริยะ Era Connected Car Tech ที่สามารถสั่งงานและตรวจสอบสถานะรถผ่านสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นการล็อกหรือปลดล็อกรถ ตรวจสอบตำแหน่ง GPS หรือแม้กระทั่งการสตาร์ทรถจากระยะไกล นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ OTA อัปเดตที่ช่วยให้ระบบซอฟต์แวร์ของรถสามารถอัปเดตออนไลน์ได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ เมื่อมาพูดถึงขุมพลัง Tata Punch 2026 เปิดตัวด้วยทางเลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน เทอร์โบและระบบไฟฟ้า BEV รุ่นใหม่ที่พัฒนาโดย Tata EV Division รุ่นเครื่องยนต์เบนซินมาพร้อมขนาด 1.2 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังแรงม้าสูงสุดกว่า 120 แรงม้าแรงบิดตอบสนองดีเหมาะสำหรับการขับในเมืองและทางไกล ส่วนรุ่น EV ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงจับคู่กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 40 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถวิ่งได้ระยะทางกว่า 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จเร็ว DC Fast Charging ที่ชาร์จจาก 10% ถึง 80% ได้ในเวลาเพียง 35 นาที ซึ่งถือว่าตอบโจทย์การใช้งานจริงได้ดีมาก ด้านระบบความปลอดภัย Tata Punch 2026 ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะมาพร้อมแพ็กเกจ Advanced Driver Assistance System หรือ ADAS ที่รวมฟีเจอร์อย่างระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนทำให้ Punch รุ่นใหม่นี้ไม่ใช่เพียงแค่รถ SUV ขนาดเล็กแต่เป็นรถที่มอบความอุ่นใจในการเดินทางมากขึ้น นอกจากนี้ยังได้คะแนนความปลอดภัยระดับ 5 ดาวจาก Global NCAP ยืนยันถึงคุณภาพมาตรฐานระดับโลก ในเรื่องของราคา Tata Punch 2026 ยังถือว่าคุ้มค่าเหมือนเดิมโดยคาดการราคาจำหน่ายเริ่มต้นเพียง 7.5 แสนรูปีในตลาดอินเดียหรือประมาณ 330,000 บาทหากนำเข้ามาขายในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Tata Punch จะกลายเป็นคู่แข่งสำคัญของรถอย่างโตโยต้าไรส์ นิสสันแมกไนท์และเกียโซเน็ตทันทีจุดแข็งคือความคุ้มค่าฟีเจอร์ครบครันและภาพลักษณ์ที่แข็งแรงน่าเชื่อถือ หลายคนอาจสงสัยว่า Tata Punch 2026 จะเหมาะกับใครคำตอบคือเหมาะกับคนเมืองที่ต้องการรถ SUV ขนาดเล็กที่ใช้งานง่ายคล่องตัวแต่ก็ไม่อยากลดทอนเรื่องความปลอดภัยและเทคโนโลยี อีกทั้งยังเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากเริ่มต้นเข้าสู่โลกของรถยนต์ไฟฟ้าในราคาที่จับต้องได้ ท้ายที่สุด Tata Punch 2026 ไม่ได้เป็นเพียงการพัฒนาต่อยอดจากรุ่นก่อนแต่เป็นการยกระดับมาตรฐานรถ SUV ขนาดเล็กในตลาดโลกสะท้อนให้เห็นว่าค่ายทาทามอเตอร์มีความตั้งใจจริงที่จะผลักดันทั้งด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยและการออกแบบให้